จับเข่าเล่าข่าวสวัสดีค่ะ ลิซ่า BlackPink โดนขู่ฆ่า หลังจากที่มีข่าวดีของสี่สาววง BlackPink ที่เตรียมคัมแบ็กกลับมาปล่อยผลงานใหม่อีกครั้ง ในเดือนมิถุนายนนี้ แต่ทว่าล่าสุดก็เกิดข่าวที่ทำให้เหล่าบลิงค์ต่างตกอกตกใจกันไปตามๆกัน เมื่อพบว่ามีผู้ไม่หวังดีได้ออกมาโพสต์ข่มขู่จะเอาชีวิตลิซ่า ลลิษา มโนบาล หรือลิซ่า BlackPink โดยมี account อินสตาแกรมหนึ่งได้โพสต์ข้อความลงใน ไอจีสตอรี่ โดยมีการโพสต์ข้อความข่มขู่หมายเอาชีวิตของลิซ่า รวมถึงมีการลงภาพศิลปินสาวบนโลงศพ และก็ยังได้ลงภาพสมาชิกวง BlackPink ที่ตัดต่อเอาภาพในส่วนของลิซ่าออกไปด้วย ซึ่งงานนี้ทำเอาเหล่าบลิงค์ทั่วโลกที่เป็นห่วงศิลปินสาว ต่างแห่ติดแฮชแท็ก ProtectLisa จนติดเทรนด์ทวิตเตอร์ ซึ่งหลายคนก็ได้พากันส่งอีเมลถึง YG Entertainment เพื่อเรียกร้องให้ค่ายออกมาปกป้องลิซ่า และใช้กฎหมายจัดการกับผู้ไม่หวังดี เพื่อป้องกันเหตุร้ายที่อาจจะเกิดขึ้นได้ในอนาคต ขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับชมฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามพร้อมกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วย ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ